Robux 10 Robux เฮ้ยไม่มีตังค์ว่ะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่ที่เราอีก Gamenight ครับ และซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เรามาอยู่กันใน map ผี แค่นั้นแหละ map ผีอ่ะเออก็มัน map ผีอ่ะเนาะ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะ เราจะไปทำอาหารกัน <laughs> แต่ถ้าผมพูดอะไรแปลกๆไปก็ขอกราบขออภัยครับตอนนี้มัน ผมไม่สบายนะครับผมนะ เข้าหน้าหนาวแล้ว เออ ใช่ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับผมนะ ส่งท้ายฮะ โอเค ไป เราไปเล่นกันดีกว่า ไปกันเลยครับผม ไป ถ้าเสียงลมเสียงอะไรเข้ากราบขออภัยจริงๆนะครับผมนะ พอดีว่า ที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้คือพัดลมอยู่ด้านหลังผมเลยนะครับผมนะ ถ้าเสียงลมเสียงอะไรเข้ากราบขออภัย นะครับผมนะ โอเค ว้าว ว้าวว้าวว้าว อันนี้แมวปะ อุ้ยน้องแมว ผมมี 6,400 นะครับผมนะ ถามว่าทำไมถึงมี ผมโดนเพื่อนลากไปเล่นแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ติดใจก็เลยเอามา cast นะครับผมนะ ถามว่าเกมมันดังไหมก็ดังอยู่แหละ เออ มันดังอะไร โอเคครับผม ไป ยินดีต้อนรับสู่ Night Shift เริ่มที่ basic นี่ครับผมนะ ช่วงนี้ก็คือเขาจะสอน ทำว่าพอดีผมขอเกมละ โอเค ไปนะผมนะ อันดับแรกก่อนเปิดร้านอ่านกฎก่อน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลางคืน ขอให้นายใจเย็นและปฏิบัติตามกฎข้ออย่างเคร่งครัดด้วยล่ะ ทำให้ลูกค้ายิ้มกว้างเดินเข้ามาหา ให้หยิบโซดากระป๋องแล้ววางไว้ที่ตรงหน้าเคาน์เตอร์อย่างนั้น แล้วเดินมานั่งนิ่งๆอยู่กับที่ ห้ามลุกเดินไปมา แล้วก็ห้ามตัวเปียกโดยเด็ดขาดล่ะ ทุกวันศุกร์ประมาณตี 2จะมีรถคันหนึ่งแล่นเข้ามาจอดที่หน้าไดรฟ์ทรูของนาย นั่นไม่ใช่การตรวจสอบจิปาถะนะ ให้รีบออกจากประตูหลังทันที ห้ามหันไปมองที่แท่นเสียบเนื้อ SHAWARMA เด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ถ้าเนื้อที่เสียบอยู่เริ่มกระตุกหรือส่งเสียงแปลกๆออกมาให้นายปิดเตาและเดินออกไปทันที มันก็แค่ไม่อยากให้นายอยู่ต่อแค่นั้นแหละ อย่าฟังเสียงที่ดังเกินไป ถ้าเป็นผู้ชายที่ไม่มีใบหน้าเดินเข้ามาสั่งอาหารให้บริการตามปกติ แต่ที่สำคัญคืออย่าไปมองตรงหน้าเขาเด็ดขาด ลูกค้าบางคนห้ามให้บริการเด็ดขาด ถ้าเห็นปิดตรงหน้าต่างทันที ถ้าเจออะไรที่ผิดปกติไม่เคยเห็นมาก่อนให้ประเมินสถานการณ์แล้วตัดสินใจ สิ่งที่สมเหตุสมผลที่สุด ห้ามเปิดประตูลับเด็ดขาดถ้าไม่จำเป็นจริงๆต้องเช็คผ่านกล้องวงจรปิดเท่านั้น เออใช่และอย่าลืมว่ากะของคุณเริ่มที่4 ทุ่มไปถึง7 โมง เท่านั้นแหละ
ปล่อยไปนี่ครับผมนะ โอเค แล้วก็ เยี่ยฟังเสียงเนื้อประมาณนั้นนะครับผมนะโอเคเราอ่านกฎแค่นี้พอแค่นี้ผมก็แปลผิดแปลถูกก็ แค่นั้นก็เยอะละ โอเคเรามาเปิดร้านกันดีกว่า
H, hey, give me one shawarma, big one. Hello, sir, I believe one at all. Why, yeah, about that I don't have any money at all. T, can you make one for free? I'm starving, I'll pay you next time, I swear.
ของซื้อของขาย ของซื้อของขายมาขอฟรีได้ไงไอ้หนุ่ม บอ ของซื้อของขาย
I'll remember you.
ของซื้อของขายเอานะ
You'll regret treating me like this.
โอ้ยให้ฟีลเหมือนไฟในเฟดดี้อ่ะแชท ตอนนี้5 ทุ่มนะครับผมนะเปิดร้านแล้ว นี่ครับผม ปิดประตูหลังก่อนนะ เพื่อความสบายใจของเรา โอเค ไม่มีลูกค้านี่ครับ อ๋อลูกค้ามาแล้ว สวัสดีครับ
Hi, one shawarma, please.
สวัสดีฉันต้องการ SHAWARMA หนึ่งอัน
That's 150.
นั่น150 บาท
Great, thanks. It already smells amazing.
เยี่ยมขอบคุณ โอเคผมนะมา สิ่งแรกที่เราต้องทำนี่ครับผม ไปทำงานให้ลูกค้าดีกว่า เออผมลืมเลยครับ มันเขาเรียกไม่ให้ผมทำตอนนี้เอาเป็นว่าเราทำตามสูตรเลย เนื้อไม่มีนะครับผม เอาเนื้อไม่ได้ด้วย อ่า โอเค ผมลืมเปิด เกมนี้อาจจะต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับผมนะถ้ามาที่ผมเงียบไปขอกราบขอไป โอเค เรียบร้อยนะครับผมเปิดเสียงเพิ่มสักแป๊บหนึ่ง โอเคประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วก็ อันนี้แป๊บหนึ่งแชท ไม่ต้องหรอก จริงๆไม่ต้องหรอก แปลแค่ของ
Here's your order.
นี่คือออเดอร์ของคุณครับ
Delicious as always.
ประมาณนั้นแหละ ผมบังคับผมแปลไม่ได้เนาะกราบขออภัยพอดีอังกฤษไม่ได้แข็งขนาดนั้น โอเค เปิดกล้องดูซิ มีอะไรมั่งเอ่ย Night Vision โอเค ไม่มีอะไร ปลอดภัย สบายหายห่วง The fuck โอเค สวัสดีครับพี่ ต้องการซื้ออะไรเปล่า อาหารรองท้องก่อนไหมพี่ชาย ก่อนไปนู่นไปนี่เราต้องมีอาหารรองท้องนะ คุณเข้าใจเปล่า เนี่ย
Hire one shawarma.
เออฉันต้องการ
Training is nothing without food.
วันจังเลย
Alright, that will be 150.
โอเค ก่อนอื่นส่องก่อน เผื่อมีตัวอะไร เกาะหลัง ไม่มีว่ะ เชื่อใจได้ปะเนี่ย เชื่อได้เปล่า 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 ถ้าผมตายก็คือจบนะครับผมนะ แต่ว่าผมเข้าเนื้อเรื่องก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องของมัน ประมาณนั้น โอเค แป๊บ
Here you go.
Awesome. With this shawarma, I reach true strength.
โอเค หายเลย อ๋อ เดิน เดิน
Hello, one long shawarma, big one.
ตัด สะดุ้งหมด
Hello sir, that will be 150.
โอ้ย หัวใจกู หัวใจ
W, wait, no, no, I remembered you. I don't have any money, but I do have.
เปิด แล้วเปิดแล้ว แม่งเอ้ย
Sorry, I don't have a knife. I'll go home.
เชื่อได้ปะเนี่ย อยู่ๆมาเปิดหลังร้านกูเนี่ย เฮ้ย โหล แล้วหลังร้านกูเปิดไม่ได้เลย เอ้ย ปิดไม่ได้เลย เชี่ยนี่ อ๋อฮะ เฮ้ย อ้าวลุงสวัสดีลุง
Two shawarma, no grill.
โอเค
Got it, 300.
300จ่ายมา300จ่ายมา นั่นแหละสวยมากลุง นั่นแหละลุงจ่ายมา300ทำดีมาก รีดไถเลย โอเค ทำงานไปเรื่อยๆครับผม รอค่าจ้าง โอเค หน่วยกิว เอ้ย
Here you go.
แต่ผมปิดหลังร้านไม่ได้อะอ๋อได้แล้ว
TH, thanks.
อ๋ออีกอันเหรอสองอันเหรอ ผมลืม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 โทษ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  โอ้ย สลัด ผักเอ้ย โอเค
Here's your shawarma. Soft and perfect, thanks.
ครับ กลัวอยู่ๆมันมาจำสแกร์มากเลย เข้าใจปะคือแบบอยู่ๆมัน มาจับสแกร์อย่างเงี้ยน่ากลัว คุณผู้หญิงสวัสดีครับ สนใจซื้ออะไร เปล่า
Hi, one shawarma, please.
โอเค
That's 150.
150จ่ายมา
Great, thanks, it already smells amazing.
แป๊บหนึ่งนะ
Seriously, I come all the way here dreaming about a shawarma. And the window closes right in front of me, just my luck.
เหรอ มึงใครเนี่ยมาอยู่หลังบ้านกูเนี่ย
One shawarma, haven't eaten since lunch.
Alright, that will be 150.
ใคร ใครวิ่งไปไหนเมื่อกี้เห็นอะไรแบบสงสัยช่วงนี้ทำงานเยอะตาฝาดเออตาฝาดแน่นอนชัวร์100%สงสัยแบบทำงานบ่อยๆแล้วตามันเบลอเงี้ยเออ ตาอาจจะเบลอก็ได้ ใช่ไหมคุณผู้หญิง อ่า ถูกต้องป่ะ อาจเราอาจจะทำงานเยอะเกินไปนะเออมีความเป็นไปได้นะ เช็คกล้องกันผมระแวงตอนนี้ระแวงมาก โอเค เออฮะ จะว่าอะไรผมปะ ค่อยก็ได้ ที่รักนะ เราคุยกันดีๆก็ได้ โอเค ไป เบบี เสร็จแล้ว
Here you go.
Here you go ไป
Finally, smells amazing.
บอกแล้วร้านผมเนี่ย delicious ร้านผมอ่ะอร่อยสุดในย่านนี้แล้วจริงๆไม่มีใครสู้ร้านผมได้หรอก จริงๆร้านผมอ่ะอร่อยแบบสุด จริงๆเชื่อเลย สวัสดีครับไอเฮีย ขออนุญาตเอาเราปลุกกินนะครับ ไปไอ้หนุ่ม กู
Make it fast, no grill, no onions.
Sure, 150.
ไข่อีก โอ้ย ไข่วะ ฮะ มึงใครอยากให้กูรู้นะ ไอ้เหี้ยคนจะทำมาหากินคนจะทำมาหากินแม่งกวนอยู่ได้ ไป มาครับลูกค้า
Жми ее крепче. И на этих.
อ่า นี่แหละครับเพลงดี ถึงจะไม่รู้จะจำชื่อเพลงก็ตามแต่เพลงดีเพลงดีแน่นอน100%
Good, keep it up.
ครับผม เพลงดังเกินนะ ก็อยากจะเปิดอยู่แต่ว่าเพลงมันดังเกิน เออ โอเค อ่า สวัสดีครับ
One shawarma, haven't eaten since lunch.
ต้องการ หนึ่งชิ้นเหรอได้ครับผมไป
Alright, that will be 150.
ก่อนอื่นขอเช็คกล้อง ชัดเจนไอ้สัตว์เอ้ย
Seriously, you just closed it in my face. I've been starving all day.
เออกูซีเรียสไอ้เหี้ย แม่งมาเป็นโครงกระดูกขนาดนั้นน่ะให้กูเชื่อยังไงวะ ไปครับ โอเค อ่ะตัวเองว่าไงครับ เปิด night vision แป๊บโอเคไม่มีใคร ไม่มีนะเคลียร์นะ
One shawarma. And don't make it too greasy. My doctor already nags me enough.
Sure, that will be 150.
โอเคไม่มีเคลียร์ คือแบบมัน จังหวะมันเป๊ะมากอะหันไปเจอเลย จังหวะมันโบ๊ะพามาก ผมพยายามจะไม่มองนะผมพยายามไม่มองนะ
Here you go.
MPH. Still warm at least.
ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย เที่ยงคืนไม่ใช่ผม มาคุณ เราทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย เพื่อได้รับค่าจ้างอันมหาศาล ถึงงานที่ผมจะไม่อยากรับก็ตาม แป๊บนะ
One shawarma.
สวัสดีครับ วัน
Don't grill it, I like it soft.
ได้คุณ ลูกค้า 150 บาทจ่ายเรามา
Alright, that will be 150.
คงไม่โบ๊ะบายนะ คงไม่แบบ ประเจิดประเจอนะ ขอเช็คกล้องกันลูกค้า โอเค ไม่มีว่ะเคลียร์ ทำงานได้ โอเค ใส่ชีสนะครับผม ใส่ชีส ใส่สลัด ใส่ นี่เข้าไป เรียบร้อย เสร็จแล้ว นี่ครับผม
Here you go.
Perfect, just how I like it. Have a proposition for you.
ว่าไงหนุ่ม โอเค ไม่มี เคลียร์ครับผม ไม่มีนะ โอเคนะ โอเค เช็คกล้องกันนะ คาเมล่า ว่าไงครับคุณผู้หญิง
One shawarma, please.
Late dinner?
ทำไมตามันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
For me, yes, my kids already ate, but I skipped. Can't cook after today.
That's 150.
อืม อืม ทำก็ทำ อ๋อ อ๋อ ทำก็ทำอ๋อ อ๋อ ลูกค้าจ่ายตังค์มาแล้ว เราต้องทำงานสุดฝีมือ ถึงหน้าตาจะไม่เป็นมิตรก็ตาม โอเค ไม่มีว่ะ กูโดนดิ สวัสดีครับ ตัวเอง ขึ้นมาทำอะไรหนอ
One shawarma, please. Yes, one shawarma.
Alright, that will be 150.
150. For both of us.
หน้าตามึงไม่น่าขายให้เลยอะ
Both?
We share everything. Even hunger. You close the window. But he is still inside.
หายไปแล้ว
He never left. We never leave.
เขาหายไปแล้ว สวัสดีครับ อาหารหน่อยไหมเอ่ย อาหารหน่อยเปล่า ตอนนี้ 01:32 เฮ้ย 01:32 ระเบิดระเบ้อแน่นอน
Long day on the road. One shawarma and soda.
กูเชื่อใจมึงได้ไหมเนี่ย กู โดนอีกไหมเนี่ย
Sure, that'll be 200. Just a moment, it'll be ready.
Alright, I'll wait.
เอาอะไรนะ โซดา แป๊บนึงนะ ขออ่านกฎใหม่ ห้ามเปิดประตูอ่ะ แสดงว่าคนต้องปิดประตูอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ปะแชท โอเค ไปทำงานของเราต่อ ใช่ผีหรือเปล่า ยังไม่รู้ คนก็น่าเลยใช่ แต่ผมจะเชื่อใจได้ยังไงว่าเขาเป็นคนจริง ผมจะเชื่อใจเขาได้ยังไง กูเตรียมปิดเลย
Finally, some warmth. You saved my night.
โอเคว่ะ หลังๆนี่เริ่มไม่มีอะไรแล้วนะ หลังๆนี่เริ่มไม่มีอะไรแล้ว
I work at the gas station nearby.
ก็สั่งต้มสั่งเสื้อด้วย
Give me one shawarma, extra sauce.
Sure thing, 150.
ฮะ
You close right when I walk up. Great service, really.
มึงใคร โอ้แต่ละมือแต่ละเดย์ที่กูเจอ
Hi, one shawarma, please.
That's 150.
Great, thanks. It already smells amazing.
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ไปไกลๆร้านกู ไปไกลๆร้านกู ใช่ผมชอบอ่ะ ผมชอบอ่ะ
You just shut the window on me, I'll remember that.
น้ำตาจะไหล เอาเว้ยเอาเว้ยกี่โมงครับ ตี 2ว่ะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดเท่าที่ผมเคยอัดมา ผมลืมอ่ะ ผมลืมอ่ะ กูตายเลย ว้าว โอเค คลิปนี้จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมนะ ถ้าอยากให้ผมทำอีก ก็คอมเมนต์ไว้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ See you goodbye จ้า and good night จุ๊บมั่ว